สวัสดีเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กลับมาเจออย่างนี้แน่นอนนะครับ ก็มีเทคนิคดีๆ สคริปต์ดีๆของ After Effects อีกเช่นเคยนะครับสำหรับแนวนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่เรียกว่า Script Loop Master นะครับ Script Loop Master เนี่ยเอามาทำอะไรนะครับ Script Loop Master เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำแอนิเมชัน Loop ให้มันง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ได้มี สคริปต์วันนี้นะครับ ผมก็จะบอก trick ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังสามารถ ใช้เครื่องมือปกติในการทำ loop ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าสคริปต์เนี่ยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องไปสนใจอะไร แล้วก็กดคลิกแล้วมันก็จะจัดการเลยนะครับ Loop Master นี่มีทั้งแบบ key ทำแอนิเมชันสั้นๆ แล้วก็ loop ให้เรานะครับ หรือจะเป็นแบบเขาเรียกว่า Wiggle นะครับ ก็คือทำ Wiggle ให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ มีทั้งแบบ ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี นะครับ คือหมุน หรือเป็นแบบ spin ก็มี หรือในกรณีบางทีเราทำวิดีโอ หรือเราไปได้วิดีโอแบบ loop มานะครับ สั้นๆเนี่ยเราสามารถกำหนด loop โดยการใช้ไอตัว Loop Master ตัวนี้กดคลิกปุ๊บมันก็จะ auto loop เป็นแบบคลิปวิดีโอ loop ให้เลยนะครับ ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นสนุกมากขึ้น นะครับสำหรับในการทำแอนิเมชันนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าสำหรับใครที่ไม่มีผมก็ จะบอก trick นี้ว่ามันก็ยังสามารถใช้เครื่องมือปกติพื้นฐานในการทำ loop ได้เหมือนกันนะ ก็ลองไปดูนะครับ แต่ถ้าใครมีก็ทำงานง่ายขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
คราวนี้เรากลับเข้ามาสู่ในตัว After Effects กันนะครับ ในตัว After Effects ก็คือวันนี้ที่ชื่อว่า Loop Master นะครับ Loop Master เราไปที่ Windows นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า Loop Master อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราลงสคริปต์แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ Loop Master ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ มีอยู่ shortcut อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก shortcut นะครับหก shortcut ทำอะไรได้บ้างนะครับ Loop Master อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เริ่มจากเปิด New Composition ขึ้นมาก่อนนะครับอ่าผมก็เซตไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เอาสักยี่สิบห้า อ่าฮะก็เซตไว้ประมาณนี้ สองร้อย เฟรมนะครับ อ่าหลังจากที่เราเปิดหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ก็ ผมจะลองสร้าง ตัว shape ขึ้นมาสักหนึ่งอันละกันนะครับ เพื่อจะลองทำเป็น demo ให้ดูนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเผื่อไอตัว Anchor Point ไม่ได้อยู่ในจุดตำแหน่ง Center นะครับ ก็ให้กด Control Alternate แล้วก็ Home นะครับ อ่า ก็มัน Anchor Point เนี่ยก็จะไปอยู่ตรง Center ของตัว shape ของเรา นะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ของอะไรประมาณนี้แล้วนะครับ ก็คราวนี้เราลองมาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มจากเราลอง key key animation ก่อนนะครับ ผมอาจจะ key animation ง่ายๆ อย่างเช่นการ position นะครับ เริ่มจาก สิบห้า เฟรมนะครับ จบ แล้วก็เฟรมที่หนึ่งก็คือ วิ่งเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็คือลากเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ จบนะครับ แล้วก็นิ่งแป๊บหนึ่ง แล้วก็อาจจะออกไปสักประมาณนี้นะครับ ก็ออกไปนะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามเราอาจจะ key ease in ease out นี่ผมใช้ตัว flow เข้ามาช่วยนะครับ โอเค เราลองมาดูกัน animation นะครับ ใส่ flow หน่อย โอเค ปึ๊บปึ๊บอ่า สมมตินะครับ เราได้แอนิเมชันประมาณนี้แล้ว Loop Master ของเราเนี่ยจะเข้ามาช่วยยังไงนะครับ key ตัวแรกนะครับ ก็คือการทำ Loop Auto นะครับ อย่างเช่น ถ้าผมปุ๊บอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่ loop แล้วนะครับ มันก็จะจบของมันนะครับ แต่ถ้าเราจะ loop auto เราก็แค่เลือกนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้เท่านั้นนะครับ ที่เหลือเขาจะ loop auto เองนะครับ auto ไปจนหมดเลยนะครับก็ทำให้เราไม่ต้องมานั่งทำ loop เองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การทำ loop เนี่ยมันมีสคริปต์อยู่นะ ถ้าสมมติใครไม่ได้ลงสคริปต์วันนี้ที่ชื่อว่า loop loop master นะ เราอยากจะ loop อย่างเงี้ย เราก็ทำได้เหมือนกันนะผมจะลองทำให้ดู ผม Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ไม่มีละ ก็คือไม่ได้มีสคริปต์การใช้ loop master แล้วนะครับ แต่เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ select เลือกนะครับ แล้วก็ใช้สคริปต์นะครับ ไปที่ตัว stopwatch ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด alternate ให้มันเปิดคำสั่งสคริปต์ขึ้นมานะครับ หลังจากที่มันเปิดคำสั่งสคริปต์แล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า property นะครับ property เนี่ยมันก็จะมีคำว่า loop loop out นะครับ เราใช้คำว่า loop out โอเค เราก็เลือกไปนะครับ มันก็จะทำการ loop เหมือนกันนะครับ อันนี้คือในกรณีถ้าเราไม่มีสคริปต์นะครับ ของตัว loop master นะ เราก็มาใช้วิธีเทคนิคนี้ ก็ทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านี้มันก็จะกดแค่คลิกเดียว มันก็จะทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับ โอเค หลังจากที่เรารู้เรื่องตัวแรกไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูตัวต่อมากันนะครับตัวต่อมานะครับผมสร้างตัวนี้นะครับ ก็คือดาวเนี่ยนะครับ ให้มันอยู่ จะอยู่อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอย่างผมมา center มันจะได้ดูง่ายๆดีนะครับ คราวนี้ตัวต่อมาที่ชื่อว่าตัว W ตัวนี้มันก็คือเป็น Wiggle นะครับ Wiggle คืออะไรครับ ถ้าเป็น Wiggle ก็คือมันจะมีคำสั่ง Wiggle อยู่แล้วนะครับ ในตัวของ Windows นะครับ โอเค แต่ Wiggle ของตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น อย่างเช่นเรากดไปเลยนะครับ ตัว Wiggle ก็จะทำงานเลยนะครับอ่าแล้วเรายังสามารถมาปรับแต่งตัว Wiggle ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นการ speed Speed Position ครับก็คืออเหมือนทำให้มันเร็วขึ้นนะ อย่างเช่นสมมติผมเอาสัก สิบ นะครับ speed ของเขาจะเร็วนะครับ แต่ position strength ก็คือแบบเหมือนการ ขยับเคลื่อนที่นะ ผมเอาสัก สี่สิบ อ่ามันก็จะขยับ position ของมันเยอะขึ้นนะครับอ่า position ก็คือตัวเฟรมนะครับ เรา งานเราเท่าไหร่ เรา ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ อ่าเพื่อความสัมพันธ์นะครับ ของ position ของเรา นะครับ และนอกจากนั้นมันยังสามารถทำการ scale ได้ด้วยนะ แล้วก็ rotate ได้ด้วย scale ก็อย่างเช่น scale เราสามารถ ให้มา scale เฉพาะแกนได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะสเกลทุกทุกแกนเลย อย่างเช่น strength สัก สิบ นะครับ แล้วก็ speed สอง ไปก่อน นะครับ speed สัก สิบ เหมือนกันนะ นะครับ อ่า ยี่สิบสี่เฟรม strength ให้มันเยอะขึ้นอีกก็ได้ จะได้เห็นความแตกต่าง นะครับ ก็จะเห็นเห็นไหมครับว่ามันขึ้นมันมีการสเกลด้วยนะครับ นี่ก็ ยี่สิบห้า เฟรม ก็ยังสามารถ rotate ได้ด้วยนะ ก็เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นภาพรวม ของการทำงานทั้งหมดนะ แล้วก็มาที่ opacity ของมันทั้งหมดนะ เราสามารถควบคุมตรงนี้ได้อีก นะครับ แต่สำหรับใครถ้าไม่มี ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ลง Loop Master เราก็ยังสามารถใช้ Wiggle ของเราเนี่ยทำงานได้เองได้ด้วยเหมือนกันนะ อย่างเช่น ผมเปิด Windows แล้วก็ Wiggle เหมือนกันนะครับ โอเคนี่ถ้าเผื่อเราเปิดตัว Wiggle ขึ้นมานะครับ หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าเราจะทำอย่างนั้นเราหมายความว่าเราจะต้อง position ก่อนนะครับ อย่างเช่นผม position ตัวนี้นะครับ แล้วก็ position อีกสักนิดนึง นะครับ แล้วก็สองแกนนะครับ มันถึงจะยอมให้ กำหนดว่ายังไงนะครับ แล้วก็ frequency อ่าแล้วก็ตัวนี้ นะครับ มันก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ ลองดูนะว่าอ่า Wiggle เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยยังไง ถ้ามีสคริปต์อย่างนี้มันก็จะทำงานง่ายดีนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูตัวต่อมากันนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Wiggle เหมือนกันนะครับ Control Shift Home Wiggle ตัวนี้ก็คือมันจะมีแกน Z ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ เช่น ผมเลือกนะครับ แล้วก็ไปที่ position เห็นไหมครับ ตอนแรกมันจะมีแค่ x กับ y นะครับ แต่ Wiggle ตัวนี้ก็จะเพิ่มแกน Z ขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำให้ position ของเราเนี่ยดูมีมิติเป็น สาม มิติมากขึ้นนะครับ จริงๆก็คอนเซปต์เขามีแค่นี้เองนะครับ อ่าก็ลองไปเล่นดูได้นะ อ่าคราวนี้เรามาดูต่อมานะครับ ก็คือตัว อ่า ทู ดี Spin นะครับ ก็คือการหมุนนะครับ อ่าการหมุนยังไงนะครับ ก็คือสมมุติเราจะ speed เร็วขึ้น สิบ เท่านะครับ ปึ๊บสักห้าเท่าพอ ครับ เขาก็จะ spin loop ห้าเท่านะครับ distance from origin ก็คือแบบเหมือนเอ่อเราจะสามารถ control ตัวเขาก็จะคำนวณจุดศูนย์กลางของการหมุนนะครับ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ เราสามารถ start angle อะไรของเราก็ได้ ยี่สิบห้า เฟรม ถ้าเราตั้งเฟรมที่ ยี่สิบห้า ไว้ แล้วก็พยายามเซตเฟรมให้มัน พอดีกันกับตัวของเรานะครับ ตัวต่อมานะครับ สร้างใหม่ ตัวต่อมาก็คือตัว สาม ดี นะครับ ก็คือเป็นการ spin เหมือนกัน แต่เป็นการลักษณะการ spin แบบ สาม มิตินะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ หมุนเป็นลักษณะ แนวแกนแบบ สาม มิตินะครับ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มตัวนูตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นให้เรามา เหมือนกับ control จากตัวนูตัวนี้นะครับ ไม่ได้ control จากตัว shape นะครับ ถ้ากดตัวนี้มันก็จะมีคำสั่ง plugin มาให้เรา control ได้นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ของ spin นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือเป็นลักษณะการ loop แบบเหมือนเอาตัววิดีโอเนี่ยวิดีโอแอนิเมชันของเราเนี่ยมาทำ loop นะครับ อ่าอย่างเช่นผมเปิด ตัว ชื่อ Loop Master นะครับ ผมเตรียมฟุตอันนี้มาละ ผมมีฟุตตัวนี้นะครับ ความยาวมันก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่คราวนี้ผมอยากให้ฟุตตัวนี้มัน มันเขาเรียกว่ามัน loop มัน loop อีกนะครับ เอจะทำยังไงนะครับ ก็คือเพียงแค่เรากดตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ฟุตวิดีโอของเราก็จะ loop ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แค่นี้กดแค่คลิกทีเดียว มันก็จะ loop อัตโนมัติเลยนะงานเรา นะครับ แต่ก็อีกเช่นกันนะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ลงสคริปต์นะครับ เขาก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาคือเราแค่กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ มันจะมีคำว่า เนี่ยครับ interface footage นะครับ แล้วก็ main เข้ามานะครับ แล้วมันจะมีคำสั่ง loop ตรงนี้นะ เราก็สามารถเราวิดีโอเราเนี่ยจะ loop กี่รอบดี loop สักห้ารอบนะครับ อ่า loop ห้ารอบ อุ้ย อ่า คราวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำการ loop เหมือนกัน loop ห้ารอบนะครับ อ่า ในกรณีที่เราไม่ได้ลง Loop Master นะครับสำหรับสคริปต์ Loop Master ก็มีจะประมาณแค่นี้เองนะ อ่า มันจริงๆแล้วมันเอาเข้ามาเสริมให้เราทำงานเร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถไปเอาตัวพื้นฐานเนี่ยมาทำงานได้เช่นกันนะครับ เป็นไงครับสำหรับสคริปต์วันนี้ใช้งานง่ายอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามผมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ Subscribe ผมด้วยนะ ผมขอฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำ Channel แบบนี้นะครับ ยังมีสคริปต์มี Plugin มีเทคนิค After ที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลย มีผมดูเนี่ยมันมีทุกๆเดือนทุกๆอาทิตย์เลยนะ เข้ามาใหม่ๆน่าสนใจ ผมอยากเก็บไว้ตรงนี้ไว้เป็นคลังความรู้นะครับ ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับ บางทีเราก็ลืมนะ เวลาเราแกะไปเนี่ย เราก็กลับมาย้อนดูของเราเองได้ เพื่อเป็นการเตือนนะ บางทีเราก็ไม่ได้ทำเทคนิคนี้บ่อยๆนะครับ พอกลับมาทำก็ย้อนดูนิดนึงแล้วก็จำได้ละว่ามันเป็นยังไง สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม อ่า channel ของผมนะครับ ที่ได้เข้ามาดูกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ